ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประเมินเพื่อรับรองเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ของสถานศึกษา ข้อ 1.1 ทุ่งกะโล่วิทยา ได้จัดทำนโยบายเป็นเขตปลอดบุหรี่ติดประกาศอย่างชัดเจน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาลงนามเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 1.2 มีการถ่ายทอดนโยบาย พร้อมทั้งดำเนินการเผยแพร่นโยบายสู่คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษา การประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกาศให้นักเรียนทราบหน้าเสาธง และประกาศนโยบายในกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ข้อ 1.3 พร้อมมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย โดยผ่านช่องทางดังนี้ 1. Facebook โรงเรียน 2. เพจประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน 3. เว็บไซต์โรงเรียน 4. ไลน์กลุ่มของหน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ไลน์กลุ่มของนักเรียน และ 5. จดหมายข่าว มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ข้อ 2.1 โรงเรียนจัดตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ประเมินตนเองในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ข้อ 2.2 งานกิจการนักเรียนมีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา เช่น จำนวนผู้สูบ ความต้องการเลิก การพบเห็น การละเมิดขาย และการสูบบุหรี่ โดยใช้แบบสำรวจ ให้ครูที่ปรึกษาเป็นผู้คัดกรองนักเรียน และงานกิจการนักเรียนดำเนินการสรุปเป็นลายลักษณ์อักษร และรายงานผู้อำนวยการสถานศึกษาทราบเป็นลำดับต่อไป ข้อ 2.3 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการติดตามการดำเนินงานโดยคณะทำงาน หรือกรรมการของสถานศึกษาดังนี้ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผลเป็นปีการศึกษา มีการรายงานการประชุมติดตามและการสรุปผลการดำเนินงานเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน มาตรการที่ 3 จัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ข้อ 3.1 จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนด และต้องมีการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนด และมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา โดยมีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ในระยะ 5 เมตร ให้เห็นอย่างชัดเจนบริเวณทางเข้าออกหลักของสถานศึกษา มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่บริเวณด้านในและด้านนอกอาคารให้เห็นอย่างชัดเจน มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่บริเวณทางเข้าและทางออกอาคารให้เห็นอย่างชัดเจน โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา ไม่มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการสูบบุหรี่ มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ รวมถึงการขาย การโฆษณาผลิตภัณฑ์ยาสูบ ในบริเวณสถานศึกษาและบริเวณที่กฎหมายกำหนด โดยมีการจัดทำแผนการเฝ้าระวัง พร้อมมีเวรประจำวัน และทีมงานสภานักเรียนในการตรวจตรา จุดอับต่างๆ มีกล้องวงจรปิดในสถานศึกษาเพื่อเฝ้าระวัง ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเรื่องสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ รวมถึงมีมาตรการควบคุมห้ามปราม หรือดำเนินการอื่นใดไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา สถานศึกษาไม่รับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสูบ ข้อ 3.2 ปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา มีการรายงานการดำเนินงาน การปรับภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนอย่างชัดเจน โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการจัดกิจกรรมและนิทรรศการรณรงค์ให้นักเรียนเกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ข้อ 4.1 วางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร มีการดำเนินการให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จัดทำแผนการสอนที่บูรณาการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของโทษ พิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกิจกรรมต่างๆ ข้อ 1.2 ถ่ายทอด สื่อสาร สอดแทรก เน้นย้ำเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ มีกิจกรรมผลงานของนักเรียนเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ในรายวิชาต่างๆ พร้อมทั้งมีการสุ่มสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโทษ พิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ข้อ 5.1 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกันเพื่อการควบคุมยาสูบ ทั้งบริเวณภายในและนอกสถานศึกษา ข้อ 5.2 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ในช่องทางที่หลากหลาย ข้อ 5.3 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการส่งเสริมให้นักเรียน สร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษา มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเองจากการสูบบุหรี่ ข้อ 5.4 มีการส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ ข้อ 6.1 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีกระบวนการคัดกรอง ป้องกันและติดตามนักเรียนนักศึกษากลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ของนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาและส่งข้อมูลต่อไปยังงานกิจการนักเรียน ข้อ 6.2 มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษาเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสูบของนักเรียน ให้เลิกสูบ รวมทั้งมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยมีคลินิกเสมารักษ์พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าเส้า จะเข้ามาให้คำปรึกษาทุกวันพุธ ข้อ 6.3 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา ไม่มีนักเรียนที่สูบบุหรี่และเข้ากระบวนการส่งต่อนักเรียน มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ข้อ 7.1 โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของผลิตภัณฑ์ยาสูบร่วมกับชุมชน มีการรายงานผลการดำเนินงานและกิจกรรมเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน มีแผนงานและโครงการรองรับที่จัดทำร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมที่มีการสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของผลิตภัณฑ์ยาสูบ ร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 7.2 ชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบให้แก่เยาวชนตามกฎหมายที่กำหนด โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีผลการดำเนินงานและขอความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานราชการ มีการบันทึกการสำรวจร้านค้าที่จำหน่ายบุหรี่รอบสถานศึกษา มีการดำเนินการสุ่มสัมภาษณ์ร้านค้าในชุมชนและรอบสถานศึกษา ข้อ 7.3 ผลักดันให้ผู้นำชุมชนกำหนดนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานบ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำนโยบายและประกาศบ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ โรงเรียนมีแผนงานและโครงการที่ทำร่วมกับชุมชน เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว และกิจกรรมเดินรณรงค์เดินต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีการสุ่มสัมภาษณ์ผู้ปกครองและประชาชนในชุมชนเกี่ยวกับนโยบายสนับสนุนการดำเนินงาน บ้านปลอดบุหรี่และชุมชนปลอดบุหรี่ การดำเนินงานตาม 7 มาตรการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู ผู้เรียน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ร่วมกันตระหนักถึงโทษและผลกระทบของการสูบบุหรี่ ทั้งในสถานศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืน